อันนี้ออกไปเอ้ย เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายครับเดี๋ยวหาย นะครับ หายนี่คือซวยนะ นี่อันนี้คือตัว SSD นี่เองนะครับถ้าถอดออกมานะครับไม่ใช่ถอดเสื้อ นะ โอเคครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับท่านผู้ชมอยู่กับ SSD ใหม่ผมเองครับ ก็ ซึ่งคลิปก่อนผมก็เคยทำคลิปอัปเกรด SSD อยู่ครับ แต่ นี่มันไม่พอนะครับ ซึ่งจากคลิปก่อนก็ ผมอัพอีก1 TB แต่นี่มันไม่พอแล้วนะครับผมก็เลยจัดตัวใหม่มา เป็น ตัวนี้เลย E3000 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว2 TB นะครับ โอ้ถือว่าเยอะอยู่นะครับ อันนี้ แล้วก็ผมก็ซื้อตัว external ด้วยเพราะว่าโน้ตบุ๊กผมมันรองรับแค่2สล็อตไง แล้วก็มันเต็มแล้วก็เลยซื้อตัว external มานะครับ โอเค ซึ่ง ในกล่อง งั้น ดูตัวในกล่องก่อน ก็ อันนี้ผมซื้อมา รวมอยู่ที่ 3,400 บาทนะครับ รวมตัว external ด้วยนะครับ นี่ดูในกล่องตัว external ก่อนนะครับก็จะมีคู่มือมัน แล้วก็มี เอ้ยตกเดี๋ยว แล้วก็มีตัว heatsink อย่างนี้อันนี้ยังไม่ติดนะเพราะว่าเดี๋ยว จะใช้ SSD ตัวเก่าเป็น external ทีเดียวนะครับ แล้วก็มีไอถุงนี่น่าจะใส่ตัว external ครับ มีสายชาร์จ USB to C ไขควงนะครับ แล้วก็สายห้อย อะไรสักอย่างอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ กันชื้นครับกันชื้น นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ๋อแล้วก็มีสาย C to C ด้วยนะ ไอที่แถมมาครับซึ่งตอนนี้กำลัง ดำเนินการโคลนข้อมูลอยู่ครับ นี่ตัวก็จะเป็นตัว external ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนอันนี้คือตัว SSD นะครับ ในนั้นก็จะมีแค่ตัว SSD กับ คู่มือเองนะครับโอเคก็จะมีของในกล่องก็มีแค่นี้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังโคลนข้อมูลอยู่นะครับก็เป็นประมาณนี้ครับ โอเคถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อก็เดี๋ยวให้ดูครับ ไปที่ This PC อ๋อ โอเคโอเค อ๋อถ้าเกิดกำลังโคลนอยู่มันไม่มีนี่ไง งั้นเดี๋ยวค่อยดูก็ได้นะครับ โอเค ตอนนี้ได้ 36% แล้ว ก็งั้นขอตัดไปนี่ก่อนครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ ไม่ได้ ถ่ายคลิปตั้งแต่แกะกล่องจริงๆแล้วก็ ทำการโคลนนี่ครับต้องขออภัยด้วยงั้นขอตัดก่อนครับไปโอเคก็ตอนนี้ เดี๋ยวจะถอด ฝาโน้ตบุ๊กกันซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวก็ต้องถอดฝา external ก่อนนะครับ เพื่อเอาตัว SSD ออกนะ ซึ่ง ก็ตัว external SSD ก็เป็นประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้ออกไปเอ้ย เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายครับเดี๋ยวหายนะครับ หายนี่คือซวยนะ นี่อันนี้คือตัว SSD นี่เองนะครับถ้าถอดออกมานะครับไม่ใช่ถอดเสื้อ นะ ก็เป็นประมาณนี้ นะครับ โอเคอันนี้มันได้เด้งออกมานะ แล้วก็ดึงเลย แบบนี้ นะครับ ก็จากคลิป อัปเกรด SSD จากคลิปก่อนๆตอนคลิปเก่าตอนอัพเป็น1 TB ก็ มีคนคอมเมนต์ว่า อยากให้ผม ถอดให้ดูหน่อย ถอดแบบฝาเนี้ยให้ดูหน่อยครับ ก็อ่ะเดี๋ยวครั้งนี้ผมทำให้ นะครับ โอเคงั้นถอดฝากันเลยนะครับซึ่งใช้ไขควงนี้แล้วกัน ไม่รู้มันจะได้เปล่าวะนะ เอ้ยผมว่าไม่น่าได้นะครับ แต่ผมยังดีที่มีอันนี้อยู่นะครับ นี่ อันนี้ยังดีที่มีอันนี้อยู่มีไขควงอันนี้นะครับ ต้องเดาไซส์กัน ต้องเดาขนาดไขควงกันนะครับ แบบเดาหัวไขควงครับ ผมว่าไซส์น่าจะขนาดนี้นะครับ โอเคได้ แล้วก็ต้องจำด้วยนะ ซึ่งอันนี้ต้องจำตำแหน่งของไข ของสกรูด้วย ไม่ใช่สกรูโรงเรียนนะสกรูน็อตนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้ แงะได้แล้วครับ ก็ โอ้ ยากอยู่นะสำหรับรุ่นนี้ ผมก็ต้องขอโทษที่ผม ไม่ได้ถ่ายตอนแงะแบบแงะจริงๆนะครับเพราะว่ามันยากจริงครับ คือมันแงะยากจริงครับ โอเคก่อนอื่นเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนเลยนะครับ โอ้โห เครื่องใช้หลายปีอยู่นะ เครื่องใช้ประมาณ ก็ผมซื้อตั้งแต่ตอนจบม.6 ก็ ก่อนจบม.6 ด้วยซ้ำ คือใช้ตอนซื้อตอนจบม.6 ด้วยซ้ำนะครับ ก็ประมาณ เกือบ2 ปีครับ ประมาณนี้เอ้ย อันนี้หัวใหญ่ไป ต้องปิดหัวแป๊บอันนี้ใหญ่ไป นะครับ ผมจะเดาว่าเป็นตัวนี้ นะครับ เพราะว่า ผมจะตวง เอ้ยเดี๋ยว จากคลิปฝรั่งบอกว่าเขาต้องถอดตัวขั้วแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เดี๋ยว ก็ใจตัดดีไหมนะเอ้ยไม่ใช่ ยังไม่มีความใช้ นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ครับ โอเค ถ้าไม่ถอดแบตเตอรี่คงไม่เป็นไรหรอกนะครับ เห็นฝรั่งบอกว่าถอดแบตเตอรี่ซึ่งถอดยากอยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวใส่ SSD อ๋อมีตัวนี้อีก ผมเดาว่าเป็นตัวนี้เดาว่าเป็นอันนี้ครับ อันนี้ถ้าให้ผมเดา แบบถ้าเป็น WD คือตอบผิดแล้วอันนั้นคือผิดแล้ว ผมเดาผิดแล้วนะครับ อู้ โอเคอันนี้ผมเดาผิดแล้วครับ ซึ่งอันนี้เป็น WD ซึ่งจะเป็นไดซีครับ ซึ่งผมเดาผิดนะครับ จากคลิปก่อนที่เคยทำไปครับ ก็เป็น WD ครับ ซึ่งตอนนี้ ผมย้ายเป็นไดซีครับ อันนี้คือผมตอบผิดครับ โอ้โห เสียดายจัง นะครับ อันนี้ผมตอบผิด อ่ะ งั้นไขกับใส่กับที่เดิมแล้วกัน นี่คำตอบที่ถูกอยู่นี่นะครับ อยู่ฝั่งนี้ โอเค เอ้า ยังมีอีกหรือเปล่า เฮ้ย ติดตรงไหนเนี่ย โอ้ อ๋อ ติด heatsink นะครับ มันติด heatsink นี่เอง นี่นี่เอง ก็ไขออกเลย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวแถมมากับเครื่องนะครับ โอเค ออกมา ปุ๊บ นี่ อันนี้คือตัวแถมมากับเครื่อง โอ้ ไหนๆซื้อมายังไม่ได้เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวใหม่ อันนี้ครับ ใส่นี่เลย ปึ๊บ โอ้ย ดีนั้นรถไม่หาย ไม่หล่นไปไหน ไม่หล่นไปในบอร์ด โอเค อันนี้ขันไป โอเค ใส่ heatsink ของเขาไปเลย ใส่ heatsink ของเขาไปนะครับ จึ๊บ โอเค ใส่ไป เฮ้ย ติดเปรี้ยวน่าจะมีผลกระทบ ติดดีๆหน่อย อ๋อ เมื่อกี้มันติดไอ้นี่เฉยๆนะครับ คือมันติดอันเนี้ย นะครับผม แบบว่าทำไมมันออกไม่ออก มันเอาไม่ออกสักที นะ คำตอบที่แท้จริงคือ มันติดตรงเนี้ย มันติดนี่นี่เอง แบบว่าทำไมมันเอาไม่ออกนะครับ โอเค เสร็จแล้ว โอเค งั้นขอตัดไป ที่คอมพิวเตอร์กันเลยครับ ไป โอเคครับ ก็ตอนนี้ ผมก็ได้ทำการ ใส่ในเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ผมได้ในการจัดดิสเรียบร้อย นะครับ นี่ไม่เชื่อดูนะครับ นี่ผมได้เป็นการจัดไฟล์เรียบร้อยครับ นี่ ก็จะเป็น ดิส 1 1,900 กิกครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งเยอะกว่าเดิมนะครับ ส่วนอันนี้ก็ดิส 2 ก็จะเป็นดิสที่ SSD ที่มากับเครื่องก็เป็น external ตัวนี้ นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวดูใน This PC ก็ได้ครับ นี่ก็จะเป็น 1.86 T นะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ <laughs> โอ้โห คือเหลือเยอะเลยครับ คือมันจะเยอะที่ปลั๊กอินเครื่องดนตรีที่เอาไว้ทำเพลงนะครับ อันนั้นต้องใช้เยอะจริงครับ เพราะว่าปกติตอนแรกเนี่ยผมก็ต้องลงในไดรฟ์ C ช่วยไว้นะครับ เหลือประมาณ100กว่ากิกในไดรฟ์ C แต่ในนี้เหลือ600นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับ นี่ส่วนไดรฟ์ E ก็ผมเอาไว้เซฟงานครับ มันเป็น external เป็น external อันนี้ครับสำหรับไดรฟ์ E ก็เอาไว้ใช้เซฟงานในต่างๆนะครับ โอเค ถ้างั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ ถ้ามีมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับคนที่ ยังถอดไม่ได้ ยังแกะไม่ได้จริงก็ ผมแนะนำให้ร้านทำให้ดีกว่า แบบให้ร้านหรือผู้เชี่ยวชาญทำดีกว่านะครับ ผมว่า โอเค อันนี้ขอลาไปก่อนครับ บาย